อาจจะเข้าเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาคุยกับน้องเป้กันนิดนึงนะครับแต่เอฟซี
ครับผม
ต่างๆที่ชาวฉะเชิงเทราจะได้รู้รู้ว่า เราประกวดเราประกวดใน รายการอะไรนะครับ
อ่าดวลเพลงชิงทุนครับ
โดยไปชิงทุนนะที่พี่กุศลาตอนเย็นๆนี่นะโอ้แม่ค้าจะดูเต็มไปหมดเลยนี่ผ่านมาได้ห้าสิบสองสมัยนี้เรียกว่ายากมากนะเพราะตั้งแต่ที่เราตั้งแต่แรกๆเลยนะก็
ครับผม ครับผม
คุณสลาก็มีข้อตินะไม่ว่าแม่ พี่เสด็จก็ติตีหมดเลยแต่ว่ายังแก้ไขได้ทุกอย่างได้หมดนะก็มาถึงห้าสิบสองสมัยนี้ยินดีด้วยนะครับแล้วตอนนี้คุณสลาฝากมาถึงนี้บอกว่าจะมีเพลงใหม่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับจะมีเพลงร่วมค่ายครับกับ
ร่วมค่ายครับ
ชัวร์มิวสิกกับพี่ไอดิน
พี่ไอดิน
ครับผม
อ๋ออยู่ในร่วมค่ายของคุณสลาเองนะครับก็เรียกเข้ามานะครับเพราะตอนแรกกะว่ามาไม่ได้นะครับบอกว่ามาหน่อยพี่น้องชาวฉะเชิงเทราอยู่ตรงนี้เยอะๆเพื่อจะมาเจอเราด้วยดีใจไหมวันนี้กับ
ครับ
อ่าป้าป้าแล้วก็แม่แม่พี่ๆมาเจอกันหมดตรงนี้
ดีใจมากๆครับผมก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยฮะ
แล้วก็พื้นที่ด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคที่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สนามชัยนี่แหละครับ
สนามชัยนี่เลยเหรอตรงไหนครับ
ใช่ครับ ห่างจากนี่ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ
เจ็ดสิบกิโลนะก็ไหนคนไหนวันนี้สนามชัยเขตมาขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
พี่น้องของเรามาสร้างชื่อเสียงแต่ละคนเข้ามาหาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเพลงใหม่เราออกมานี่เรียกว่าออกมานี่ตอนนี้
อ่ายังฮะ
ยังมีมีมีมายัง
ก็ตอนนี้ได้ได้ไกด์แล้วฮะเหลือแต่ไป
ได้ใกล้ละ
ไปร้อง
เอาสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
ยังไม่ได้ครับเพราะยังจำเนื้อไม่ได้
ได้ไงเนี่ยเราจะต้องเยอะแยะตั้งหลายหลายเพลงนะว่าต้องเอ่อห้าสิบสองสมัยนี้ก็ต้องห้าสิบสองเพลงนะ
ครับ
นะซึ่งไม่ซ้ำเลยนะ
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมากแล้วก็จะเจอได้ไปออกงานแบบนี้บ้างหรือยังบ้านตัวเองครั้งนี้ได้ได้มาเจอรู้สึกดีใจไหม
ครั้งแรกครับครั้งแรกรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าตั้งแต่ เราลงจากเวทีแชมป์เนี่ยเราก็ได้ไปทัวร์งานคอนเสิร์ตที่อื่นเนาะ
อ่าฮะ
ซึ่งไม่ใช่ที่ที่นี่เลยได้มีโอกาสก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับไม่ได้มาบ้านตัวเองหรือมารอบนี้บ้านตัวเอง ทุกคนออกมาร่วมสนุกสนานมาเต้นมารำกับเราด้วยรู้สึกว่าเราจะต้องเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ลงไปอยู่กับเขาได้ไหมตรงนี้แต่ละคนเอาเตรียมมาหมดเลยแล้วถุงนี้บอกว่าเดี๋ยวเราต้องมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวช่วงช่วงต่อไปนี่เราก็
ครับ ใช่
จะให้น้องนะครับได้เต็มที่เดี๋ยวถอดตรงนี้นิดนึงเนาะแต่ว่าให้แม่ๆได้ดูก่อนแต่ว่าเราจะขอเพจที่ลืมฝากน้องด้วยนะครับในช่องต่างๆติดตามได้ตามช่องไหนได้บ้างครับ
ได้ครับ ก็ มี Facebook ครับผมเป้วีระศักดิ์แล้วก็ TikTok เป้วีระศักดิ์นะครับทางแฟนเพจด้วยแล้วก็ทาง กลุ่ม Facebook ก็มีครับตอนนี้ห้าหมื่นคนแล้วครับ
ห้าหมื่นคนนะก็ยังไงเข้าไปดูกับเขาด้วยนะครับถ้าใครเป็น
ใช่ แล้วก็
เอฟซี ต่างๆก็สามารถที่เข้าไปดูติดตามว่าเขายังมาร่วมแต่เขาไปออกรายการเหมือนกันนะยังไปรายการอยู่เหมือนกัน
มี มีมีครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเพลงเพลงใหม่ที่ครูเขาแต่งให้
ครับ
ซึ่งออกมาแล้วประมาณสองเดือนเป็นเพลงเกี่ยวกับวัด
วัดนะฮะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่า
จงเจริญด้วยหัวใจศิลาครับ
จงเจริญด้วยหัวใจศิลา
ใช่ครับตอนนี้สี่สี่แสนห้าครับ
สี่แสนห้าเอาเอาสักหน่อยได้ไหมฮะเอาสักหน่อย
ได้ครับ จงเจริญด้วยหัวใจ ศิลา ไผเว้าไผ ว่าจงท่องคาถาคำว่าปล่อยเพิ่นประมาณนี้
<laughs> ขอเสียงตบมือหน่อยเลย ทีนะก็ถือว่ามาเต็มที่แล้วก็ยังตัวยังสั่นอยู่เลยนะเพราะว่าตะกี้จับก็ขึ้นมาตอนนั้นยังสั่นๆอยู่ว่ามาเจอกับแม่ๆอยู่ข้างหน้าเป็นกำลังใจอยู่นะแล้วก็การที่ก้มหัวลงไปตรงนี้นะแล้วก็มันสูงไงครับ น้องก็จะเสียงไม่ออกก็เลยบอกขอให้ช่วงหนึ่งที่ขึ้นมาเจอเวทีได้ได้ถ่ายถ่ายภาพรวมมาแล้ววันนี้ยังเหลืออีกหลายๆเพลงแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้สนุกกับเขาในช่วงหลังนี้ด้วยนะครับถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามา
ใช่ ครับผม
ส่งต่อให้กับเป้วีระศักดิ์ในช่วงหลังด้วยขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ